ถุงเงิน
นี่เรากำลังจะไปไหนคะ ควาญรัก
จะไปเอา ขุนเงินกินน้ำครับผม
ข้างหน้านี่ใครคะ
นี่ลูกสาวแสนสวยครับน้องถุงเงินครับ ชื่อคล้ายๆกันกับขุนเงินนะครับ นี่ ถุงเงินหันหน้ามาดู เอฟ ซี หน่อยลูกเร็วถุงเงินถุงเงิน นี่ครับนั่งตะแกรงหน้าเลยนะครับเขาอยากมาด้วยครับผม นี่ กำลังเดินทางไปหาเขาครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับ วันนี้แดดไม่ร้อนนะครับ เอฟ ซี ครับ วันนี้แดดไม่ร้อนครับเพราะว่ารู้สึกว่าจะมีพายุหรือยังไงก็ไม่รู้ครับ น้องถุงเงินก็นั่งรถแบบชิวๆนะครับ สวัสดีครับอยู่กับผมควาญรักนะครับช่องสีดอขุนเงินครับผมวันนี้บรรยากาศเช้าๆนะครับบรรยากาศดีรู้สึกว่าจะมีพายุหรือยังไงก็ไม่รู้ครับ ก็วันนี้ผมจะพามาดู ขุนเงินครับตอนเช้าหลังจากเมื่อคืนผมเอามาผูกป่านะครับ ตอนเช้าเราก็ต้องมาหาขุนเงินแต่เช้าแล้วก็มาเช็คดูว่า เขากินหญ้ายังไงครับ แต่วันนี้ก็มีสมาชิก ลูกสาวของผมนะครับ นี่ครับ นี่ก็น้องถุงเงินนะครับ น้องถุงเงิน วิ่งตามมาครับ วิ่งตามมา เขาบอกว่าสงสัยเขาจะคิดว่า โอ้หลายวันแล้วไม่ได้เจอขุนเงิน ก็อยากมาด้วยครับ อยากมาด้วยอยากมาเจอขุนเงิน เดี๋ยวไปดูขุนเงินเลยครับไป ถุงเงินลงรถ อึ๊บ อ่า ลูกสาวแสนสวยครับ นี่ ไป ถุงเงิน เดี๋ยวเราจะเอาอ้อยไปสัก สองสามลำครับ อ้อย เอาไปให้เขากินครับ ไปถุงเงินไปเร็ว ไปมาเร็ว นี่นะครับบรรยากาศดีนะครับตอนเช้าๆครับผม นี่แหล่งอาหารเราก็เยอะแยะเลยครับ เอฟ ซี ทุกท่าน แหล่งอาหารเรานี่ครับ มีแต่หญ้าทั้งนั้นครับ อยู่ได้อีกหลายเดือนครับผม ต้องเลี้ยงไปแบบนี้แหละครับ ตามมาครับผม นี่ นี่เป็นเครือนะครับนี่ นี่เป็นเครือแบบนี้ช้างก็กินนะครับ นี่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  ช้างกินเหมือนกันนะครับเป็นเครือ มาดูครับ ไปแล้วถุงเงินก็ไปแล้ว ไม้ไอ้คันรุงนะครับเนี่ยต้นเล็กๆนี่ครับ นี่ต้นเล็กๆนี่ช้างกินเหมือนกันครับ อาหารเยอะแยะเลยนะครับ อาหารที่ธรรมชาติ ให้มาครับช้างเราก็ได้กินนี่แหละ นะครับ ถ้าถ้าเป็น อีสานเขาจะเรียกหญ้าหญ้าหมกเต่านะครับนี่ นี่เป็นหญ้าหมกเต่านี่ช้างชอบมากเลยนะครับหญ้าแบบนี้ครับ นี่ ช้างจะชอบมากครับ นี่ก็มาดูฝั่งนี้นี่ครับ นี่มีแต่หญ้าเลยนะครับนี่ เนี่ย เนี่ยหญ้าพวกนี้ช้างจะชอบมากครับเนี่ย นี่ นี่เขาจะเรียกว่า หญ้าใบไผ่ครับนี่หญ้าใบไผ่ นู่นพระเอกเรามาแล้วครับ นี่มาหาแล้ว เขาจะชอบมากนะครับเป็นหญ้าพวกนี้ เดี๋ยวผมจะเอาอ้อยให้เขากินก่อนครับ เอาสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับเสียงดังๆครับ เสียงดังๆก่อนลูก เอออ้า ครับนี่ ก็ผูกไว้นี่แหละครับแหล่งหญ้าแหล่งอาหารเยอะแยะครับ ให้กิน ให้กินเต็มที่ครับ ช้างเรา คนอดได้นะครับแต่ช้างอดไม่ได้ครับ สโลแกนของพวกเราครับ นี่ ก็ให้เขากินแบบเต็มที่นะครับ อ่าถุงเงินก็ได้มาเจอแล้วนะครับเจอขุนเงินแล้วเนี่ยถุงเงินครับ ก็อยากมาหาขุนเงิน นี่ครับเดี๋ยวให้เขากินอาหารกินอ้อยก่อนนะครับ นี่แหละครับอุดมสมบูรณ์มากนะครับ แหล่งอาหารแหล่ง หญ้าก็เยอะแยะครับ
ถุงเงินทำอะไรถุงเงิน
ครับเดี๋ยวเราจะพาสีดอขุนเงินของเรานะครับไปกินน้ำครับ พี่ชัยมงคลไปแล้วครับข้างหน้าเดี๋ยวตามไปดูเลยครับ ไปลงแม่น้ำมูลนะครับไปกินน้ำแม่น้ำมูล แม่น้ำ ที่ว่าหล่อเลี้ยง ชาวบ้านวิถีชีวิตมานะครับ เกิดมาผมก็เจอเลยครับแม่น้ำมูลนี่ มาดูตอนช้างลงครับ ดูมงคลลงน้ำครับ โน่นไปดูท่าเขาลงครับมงคล
เรามาดูน้องมงคลเล่นน้ำนะคะ <laughs> ลงกันแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นคิวขุนเงินลงแล้ว ข้างๆตลิ่งมันจะดินมันจะร่วนๆหน่อยนะคะ เป็นดินทราย
ถอย
ตรงนี้เป็นน้ำมูลนะคะ น้ำมูลของจังหวัดสุรินทร์
เพิ่นว่าเพิ่นสิมาอยู่แต่ว่าเพิ่นสิมายามใดบ่รู้
หนุ่มเล่นน้ำก่อนนะคะ
ก็บอกอยู่ว่าสร้างมาอยู่นี่แล้วแต่ดู
เดี๋ยวถ้าสอง สองเชือกขึ้นแล้วพาย
มาไทยกับมาไทย
พ่อใหญ่ทองคำก็จะมาขึ้น มาเล่นน้ำต่อนะคะ
เดี๋ยวให้คุณเงินกินน้ำก่อนครับ
เดี๋ยวคุณเงินกินน้ำก่อนนะคะ พี่รักข้ามไปนี่เป็นเขตบุรีรัมย์เลยใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
ลง ลงแอบ งานเข้าแล้วครับท่าน
แม่น้ำมูลจะกั้นนะคะ ถ้าฝั่งตรงข้ามจะขึ้นเขตบุรีรัมย์นะคะ เขตอำเภอสตึกค่ะ นี่เป็นเขตอำเภอชุมพลบุรี
นอนลงนอนลงอย่าหยอกกันเถอะเว้ย เฮ้ย ไป ไปตาก่อนตาตักเลย ตักเลย ตาก่อนตา ตาก่อน ตักเลยอ่า เล่น เล่นเหมือนภาคพิสดารแล้วครับ อย่าให้เจ้าของเปียกนะครับ น้องขุนครับอย่าให้เจ้าของเปียกนะครับ ไป ไป เอานอนลง น้องขุนครับน้องขุน
<laughs>
เจ้าของจะเปียกนะครับน้องขุนครับ ไปแล้วครับ
น้องขุนเขามีท่าแปลกๆเยอะนะคะ
เย็นแล้ว อ่า เอ้ย อ่า
พี่ชัยมงคลขึ้นไปแล้วนะคะ
เอ้ย คุณครับพอแล้วครับ น้องขุน โอ้ จะเปียกครับ
เดี๋ยวน้องขุนยังไม่ขึ้นนะคะ น้องขุนยังอยากเล่นน้ำต่อนะคะ
คุณครับคุณตายเอาครับ พ่อควานจะเปียกครับ
ดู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 เขาเล่น
เฮ้ย ไปพอแล้วลูก โอ้ย เหนื่อยเลยครับหอบเลยครับ
ดูดูค่ะ
เล่นน้ำ หอบขึ้นเลยครับ เอา นี่นี่ เย็บ เย็บ เย็บมา เย็บสูงมา เย็บ เย็บเลย เย็บ สูง
อาบน้ำเสร็จเราก็จะเอาเขาไปผูกกินหญ้านะคะ ที่ใหม่ของพวกเรานี้อุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ หญ้าเยอะ แล้วก็มีน้ำมูลที่สะอาดได้ให้ช้างได้กินได้อาบนะคะ
เก้าจุด ฮะ
สระน้ำก็อยู่ใกล้ๆนะคะ
ลากเข้าไป
น้ำมูลก็อยู่ไม่ไกล ชัยมงคลก็จะเอาไปผูกแล้วนะคะ
เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เรามีของเขาไหม เราต้องดูที่ผูกก่อนครับ โอ้ผ่านครับ ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวผูกใส่ต้นเล็กนี่ครับ ผูกต้นเล็กนี่ให้เขาถึงน้ำนะครับ เวลาร้อนจะได้เล่นน้ำครับ
ค่ะ เราจะผูก Khunngein ใส่ต้นเล็กๆนี้นะคะ แล้วก็ มันจะมีน้ำเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ เขาสามารถเล่นน้ำได้
เอา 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 เฮ้ย
เรามาดูหุ่น Khunngein ใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ ขนหางค่ะ ขนหางของ Khunngein ค่ะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานของเราได้ทำคลิปดีๆออกมา ให้ได้รับชมได้ดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ